กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100%จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้เชื่อว่าทุกคนรอคอยการรีวิวของพี่นะครับผมก่อนอื่นต้องบอกว่าขอบคุณน้องชายที่น่ารักที่สุดนะครับผมให้ยืม ID นี้มารีวิวนะครับผมเป็นยามาโตะเลเวล100พร้อมกับ skin สุดเท่สีม่วงบาดใจชาวไทยอย่างเรานะครับผมนะสายวิ่งแดงทมินตือต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะไปรีวิวตัวละครนะคือผมยืมน้องชายมาน้องชายก็เอาเหรียญสุดตึงมาให้พี่นะเป็น3ฟรีนั่นเองนะแต่ว่าพี่ก็ถือวิสาสะนะครับผมเปลี่ยนเหรียญซะเลยนะครับคลิปนี้บอกแล้ว Artornative รีวิวทั้งทีจะใช้เหรียญปกติได้อย่างไรนะครับผมโอเคมาเข้าเนื้อหากันนะครับสำหรับตัวละครนี้ buff มาก็จริงๆตัวละครเก่าเนี่ยมันก็เก่งอยู่แล้วนะแต่ว่ามันตก meta ไปนิดนึงเพราะว่ามันดึงธงไม่สุดนะครับแต่ตอนนี้เขาปรับเลยนะครับผมทำให้ตัวละครนี้ดึงธงได้เก่งมากแล้วก็มีการตายเลือดเหลือหนึ่งแบบอยู่ในธงนั่นเองนะฮะก็คือแบบโอเด้งขาวเนี่ยมันเลยทำให้พอมันมี passive เนี่ยแล้วเป็นสายวิ่งเนี่ยเฮ้ยมันเก่งแต่ที่บอกมันไม่สุดเพราะว่ามันไม่มีดึงธงไม่ส่งคนยืนแต่ผมมองว่าการที่มีเลือดเหลือหนึ่งแล้วไม่จำเป็นต้องมี trait โกงแบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้ามี trait โกงแบบนั้นคือตัวละครมันจะโกงไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าในอนาคตจะไม่มีนะ กับการที่มีอมตะด้วยแล้วก็ดึงธงไม่ส่งคนยืนด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีก็ถือว่า meta ก็ยังไม่ได้ขาดความสมดุลเท่าไหร่นะครับผมนะ buff มาเก่งเลยนะครับผมดึงธงตอนนี้ก็คือขัดไม่ได้แล้วถ้าเข้าธงได้คือจบนะครับผมนะตัวนี้ไม่มีอะไรมากผมรีวิวแค่นี้แหละ <laughs> นะครับแต่คอนเทนต์ในคลิปนี้ครับคือเป็นเรื่องของเหรียญแมกนิโตฮะเพื่อนๆคงรู้จักแมกนิโตนะครับจากมาเวลนะฮะก็คือถ้าเกิดเราดึงธงนะครับผมเลือดต่ำนะกว่า 7% นะฮะก็จะเพิ่มเกรดสมบัตินั่นเองครับหมายความว่า3เหรียญถ้าเกิดคุณใส่ tag Getter ไปด้วยนะฮะคุณเลือดเหลือ1นะครับผมคุณจะดึงธงและเกรดเต็มทันทีเฮ้ยพี่พูดจริงหรือเปล่านะนะครับผมไม่มีใครรีวิวเซตนี้หรอกมีพี่คนเดียวนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูสำหรับคลิปนี้นะครับผมไปดูค่าปาร์ตี้กันหน่อยครับสำหรับค่าปาร์ตี้นะครับผม170ผมจัดไป4 tag นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่าไล่ค่าอะไรนะดึงธงอย่างเดียวแล้วก็เกรดเต็มเลือดยิ่งเหลือน้อยผมยิ่งชอบนะครับผมแต่ผมบอกกันนะยุคนี้ยามาโตะมันเจอแชงนะครับผมมันมี instant kill ดังนั้นถ้าเจอแชงเยอะๆเนี่ยยอมรับว่ายามาโตะเล่นยากนะครับผมแต่ไม่ค่อยเจอแชงเนี่ยเจอรุจิเจอ ตัวอื่นเนี่ยก็โอเคนะครับผมพอสู้ได้อยู่นะฮะแล้วก็ใครมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมเฟซบุ๊กดูไบเปิดให้บริการแล้วก็ไปเติมกันได้นะครับ ไอดีดองเพชรราคาหลัก10 บาทมีอยู่จริงนะครับผมไปใช้บริการกับซอมบี้รัชได้เลยนะครับผมนะไว้ใจได้ 100% นะครับผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนการันตีโดย Artornative เช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้มาเป็นเรื่องของคอนเทนต์กันนะครับผมนะกับเหรียญดึงธงได้ธงเกตร้อยแต่เลือดต้องน้อยมากๆนะครับผม มาและมากลางมากลางเฮ้ยอะไร นี่ไงโบคุวะโอเด้งนะครับผมโอ้โหโดนไปแรงเกินยิ่งเลือดน้อย damage ยิ่งแรงนะแล้วก็ดึงธงโกงด้วยนะอุ้ยเลือดเหลือหนึ่ง เอาแล้วนี่ไงเลือดเหลือหนึ่งแล้วเราต้องดึงธงให้ได้ฮะยิ้มเหรอยิ้มเหรอฮะโอ้ยแกดึงธงเกตเท่านี้โธอ่อนอ่อนเปล่าใช้ bug ไม่เป็นหรือ โบคุวะโอเด้งเรียบร้อยครับผมโดนคืนบ้างฮะ แต่พลังโจมตีจะต่ำไปนิดนึงยึดชมินงงเป็นไก่ตาแตก เลือดเต็มแล้วจะเกตเต็มโดนไปก่อน <laughs> แล้วไงอ่ะดึงธงเกตเท่านั้นเองเหรออ่อนจังเลยนะฮะยามาโตะตัวนี้อ่อนกว่าผมนะ <laughs> ผมเชนงงเกตเต็มมันดึงได้ดิงั้นนะโถเอ้ย ดีนะไม่ดึงแบบเกต150อะไรเงี้ยนะโกงนะผมอนาคตไม่แน่นะอาจจะมี passive แบบนั้นก็ได้นะ นะฮะ อ้าวธงนี้ก็เสร็จโจรเสร็จโจรดีครับ เรียบร้อยอุ้ยเป็นแชงว่ะไม่น่าเลยใช่ <laughs> แม่ต้องเป็นแชงด้วยนะ เกิดใหม่เป็นลูกโฮชิอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะเราไม่มาท้ากับแชงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดึงธงนะ นะครับดอทมันจะดอทช้านิดนึง <laughs> มันจะดอทอ่ะนึกว่าแชงฝั่งไหนเนี่ย แชงเต็มไปหมดโอเคเรายึดทมินก่อนไม่ต้องกลัวเลยนะฮะยิ่งเลือดน้อยบอกเลยยิ่งโกงนะแต่โหแต่ยึดช้านะเหรียญนี้ยึดช้าไปหน่อยเป็นเหรียญคอนเทนต์ <laughs> อย่าไปทำตามนะจ๊ะถ้าไม่ช่ำจริงนะตัวเหรียญนี้คือแบบ อัดยากเหมือนกันนะผมพูดจริงนะ รอชเมนมาหนึ่งที มาเด้มาเด้ อยากเลื่อนน้อยๆอะครับอยากเลื่อนน้อยๆอะครับแล้วดึงธงอะได้ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนนะแชงฝั่งนู้นใกล้ตายแล้ว โอเคขอดึงธงเกตร้อยได้ไหมขอเกตแน่นๆได้ไหม เอาละครับยึดมันจะยึดช้านิดนึงนะแต่ถ้าใครโดนใส่ลูกไฟมาเราไหวอยู่นะ ดี เหลือหนึ่งเรียบร้อยนี่ <laughs> สวยเลยเรียบร้อยอมตะว่ะไอ้น้องนี่ไอ้โอ้โหตัวแดงแป๊ดตัวแดงแป๊ด ติดฐานะเลือดไหล <laughs> พันแผลด่วนมาเด้แล้วไงออกธงไม่ได้ไม่ออกธงออกจะเอาอะไรกิน <laughs> ออกฉันจะเอาอะไรกินวะ ช้างแว้นมาดีมากนะครับรุจิเหรอไอ้แกมันสุนัขรับใช้ของไอ้พวกรัฐบาลโลกอย่างนั้นเหรอเนอะฉันลูกชายไคโดเลยด้วยติดโบนะโหเกตร้อยดึงไม่ทันหรอยน้องแตกเลย โคตรเกรียนโคตรเกรียนเลย ชนะป่ะเนี่ยโอเคจบไปสำหรับแมตช์แรกนะครับผมแม่ดึงได้ประมาณ2ธงเลยนะโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปได้เลยครับ เอาละครับมาเก็บไปที่2กันนะครับผมอยู่กับยามาโตะแต่ครับเรียกว่าเป็นยามาโตะ skin สุดเท่นะผมแบบเซ็งเลยนะตัวนี้มาแล้วผมสุ่มไม่ได้นะครับผมแล้วก็ถามว่าพี่ต้อจะเติมหรือเปล่านะส่วนตัวผมอาจจะไม่เติมนะครับตัวนี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะเพราะว่ามันใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ <laughs> นะช่วงนี้แห้งกรอบของเงินไปเที่ยวบ้างไรแม็กเคไม่กลัวอยู่แล้วนะติดสถานะอะไรผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าผมจะไปร้อยดึงธง <laughs> ลงมาฝั่งเราเฉย จะตีทำไม ไม่ชอบมาแล้วจ้าถามว่าดึงธงกับไคโดยากไหมค่อนข้างยากนะครับผมถ้าเป็นไคโดโลนะ ดอทมินหนึ่งทีเฝ้าธงเลยดูดิมันเฝ้าธงเลยอย่ามาโตะสายวิ่งรุ่นนี้เฝ้าธง นี่ไงกระเด็นออกไป โอ้โหเจอไออุตะนะครับผมเรียกว่าเป็นการ comeback ในการเล่นโทรศัพท์ของผมในรอบหลายเดือนเลยนะ มาแล้วยังหมุนจอแหละจะแบบมีเขินๆบ้างนะช่วงนี้ ติดตัดเลือดแล้วไงเราเป็นอมตะนะโอเค สวยเลยอย่างนี้ชิวอย่างนี้ชิวฮะ <laughs> ยังไงเลือดเหลือหนึ่งนี่จบนะ โอ้ยแต่เอสเน็กเราไปแล้วนี่หว่าไม่มีใครมาช่วยเรานะ โอ้โหพอลูกโดนลุมกระทืบเกตร้อยงงโบคูวะโอแดงโดนไปเด้ มาช่วยหน่อยครับคนยักษ์ สวยอะไรครับเดี๋ยวเราดึงธงนะฮะเลือดน้อยเลือดน้อย เลือดต้องน้อยๆไว้ก่อน นี่ละจังหวะยึดชมิน โอเคเขาไม่มีแช้งนะจะเจอแช้งเนี่ยปวดหัว คนยักษ์เราไปกันละคนยักษ์เราไปกันละดีงามพระรามเอาตายเอาตายได้ไงวะ เอ้าทำไมตายอะ <laughs> อะไรวะ เกิดใหม่เป็นลูกโฮชินะครับผม โอเคเมื่อกี้มันตีเราตายนะ ไหลเมฮักเค มาแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบดึงรีบดึง สวย โบคุวะโอเด้งยึดชบินเลยนะครับผมจังหวะเขาโดนน็อกแบ็กไปแล้วนะเลือดน้อยแล้วยิ่งโกงนะอย่าตีฉันเลือดน้อยยิ่งโกงบอกเลย เหลือ40 วิไม่รู้ทันเปล่ามันดึงรัวๆเลยเว้ยเนี่ยมันเอาออกธงไม่ได้มันเก่งนะพูดจริงนะจะมาตกบัฟมาค่อนข้างตึงเลยสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ มีไอ้ขึ้นพลังมันเลยนะอันตราย โดนไปโหถึกนะครับไคโดแม่งโคตรถึกเลยว่ะไม่ไหวจริงๆเอาธงกับพ่อยากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปโอ้ยเกตน้อยเกตน้อย มาแล้ววัยรุ่น เกตพี่แค่นี้โดนผมดิครับ เอ้ยแฉงมาไงก่อน โบคุวะโอเด้งไปทีนึง คนยักษ์ฝั่งเราเว้ยโดนไปโอ้โหกระเด็นลงมาตายนะครับติดไฟ <laughs> โอเคจบไปครับ gameplay ที่2นะไปดู gameplay ต่อไปได้เลยครับ
僕の名はヤマト。一緒に戦わせてほしい。
เอาละครับเกมที่3กันนะครับผมอยู่ในจัดดรัมเช่นเคยนะด่านนี้มาตกกันโคตรถนัดเลยครับผมหลอยดึงธงได้นะเข้าธงคือเสียแน่นอนถ้าไม่โดนแชงว่างั้นเถอะเลือดเหลือหนึ่งยิ่งโกงได้หมดเลยโอเคเดี๋ยวเราอ้อมไปข้างล่างนะ ตีกับแชงอ้าวเฮ้ย แม่มันเดินผ่านนะมันนึกว่าฝั่งเรา <laughs> นึกฝั่งเดียวกันจะว่าแล้วไปดูแบบยึดสเวนมองโบมองโบ มองโบพี่นะ ไงเมื่อกี้แกมองโบฉันโบคุวะโอเด้งนุ้ยอย่านะอ้าวเฮ้ยอะไรวะบักกระเด็นโอ้ยตายแล้วดีเลยงานเน็ตไม่ดีเซิร์ฟดีเจริญพรเติมทำไมก่อน โบคุวะโอเด้งไปก่อนวัยรุ่นอูไปดีกว่านะเจอแชงไม่ไหวไม่ไหวหนีเลย โอเคเอาเว้ยได้อยู่ยึดชเมน อุ้ยกาลูกาล่านะเขาฆ่าเราไม่ได้นะกาลูกาล่าไม่ต้องกลัว โบคุวะโอเด้งไปเทนะผมนั่นไงเพื่อนตายยิ่งใช้ skill เพื่อนยิ่งตายนะเฮ้ย ยังไงนี่อุ้ยหนีเลยนะวุ่นตีแรงมากนะตีบูท โอเคหลอยธงก่อนเลือดน้อยด้วย ยึดชเมนสวย อ้าวไม่กระเด็นนะน้องเรียบร้อยเก็บเต็ม <laughs> นี่ก็เรียบหูแรงจัด สวย5-0ไป ดีงามพระราม8ตายเลยนะตายเลยนะเขาดึงเสร็จปะ ดึงเสร็จหรือเปล่าไม่เสร็จนะเกตเยอะ <laughs> เรียบร้อยโอ้ชนะไปนะตานี้ผมแถมให้อีกตาแล้วกันมันจบไวนะตานี้โอเคไปชม gameplay สุดท้ายกันเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้
僕の名はヤマト。一緒に戦わせてほしい。僕の名はヤマト。一緒に戦わせてほしい。
Gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมนะก็เป็นยามาโตะหลัง buff นะฮะตัวละครนี้ก็จริงๆแนวทางการเล่นก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากไม่ต้องมีเทคนิคนะครับแต่ว่าคลิปนี้เป็นคอนเทนต์ละกันนะสำหรับเหรียญดึงธงโกงของผมนะฮะผมก็ชอบเลยนะครับผมเซตนี้โอเคเดี๋ยวเราไปร้อยตึงนะครับแม่งเข้านี่อีกปะโถซ้อนตำแหน่งกันไรไม่เค แล้วไงแล้วไงโบคุวะโอเด้งอ้าวเฮ้ยสวยแล้วฉันโดนตัดเลือดปะเนี่ยโดนตัดเลือดนะฮะแต่ไม่กลัวอยู่แล้วนะตัวนี้ไม่ต้องกลัวโดนตัดเลือด ขอได้ไหมจ๊ะขอได้ไหมจ๊ะไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ มันยึดนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราไปต่อยดึงธงคือที่ผมบอกนะเข้าธงคือเสร็จโจร แล้วไงผมต้องการให้เลือดเหลือน้อยนะเดินเข้าบวกเลยนะครับผมแตกครับโคตรแรง โบคุวะโอเด้งไปเทนึงไม่ได้เว้ยยึดก่อนยึด นั่นแหละโอเคยึดให้เสร็จนะฮะยึดให้เสร็จโกงเกินโกงเกินเลือดน้อยๆเลือดน้อยๆดีดีชอบขอเลือดน้อยๆนั่นแหละนั่นแหละยึดทมินโอ้โห เข้าทางฮะเข้าทางเลยโอ้ยแม่งเอ้ยอ้าวโบคุวะทำไม ดอทมาหนึ่งทีแล้วก็ย้ายธงก่อนย้ายธงกันเราไปยึดธง 100% อีกหนึ่งอัน โอเคสวยยึดทมิน เรียบร้อยยึด 100% นะฮะเลือดน้อยแต่100 เปอร์โกงเกินงง โดนไปก่อน เอาละครับโอ้โหกันธงเลยนะเป็นสายโล่ทมินเรียบร้อยฮะโอ้โหจาบาเสีย skill ฟรีจัดเสีย skill ฟรีจัดตายนะจาบาเล่นกับเราในธงตายนะบอกก่อน เอ้ยออกธงปะโถดึงทันเหรอดึงทันเหรอใครดึง เคาน์เตอร์เลยดึงไม่ทันหรอกดึงทันเหรอเอาติดช็อตเฉย <laughs> เรียบร้อยดิเจอใครเนี่ยติดช็อตทำไมติดช็อตอ่ะนิกาฝั่งเรานะโอเคโอ้โหจบเร็วมากนะครับผมแม่สนุกจริงนะเล่นตัวนี้ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บอกว่าจะจุใจกันนะครับสวัสดีครับ
光月おでんになる日が来た。